เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วน มีเสียงระเบิดดังที่เนิน 350 คาดเขมรเหยียบบึ้งตัวเองข่าวด่วนจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในทันที หลังจากมีรายงานเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นบริเวณเนิน 350 ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญใกล้แนวชายแดน ข่าวที่ออกมาสร้างความตื่นตระหนกและความกังวลทั้งในพื้นที่และในสังคมออนไลน์เนื่องจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่ไว้วางใจกัน เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้หลายฝ่ายหวั่นเกรงว่าจะเป็นชนวนความขัดแย้งครั้งใหม่ที่อาจลุกลามไปสู่ระดับรุนแรง เสียงระเบิดที่ดังขึ้นบนเนิน 350 ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ทั่วไป แต่กลายเป็นจุดสนใจเพราะเบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่าเป็นทหารกัมพูชาที่เหยียบกับระเบิดหรือบึ้งที่ถูกฝังไว้ในพื้นที่ซึ่งคำว่าเหยียบบึ้งตัวเองที่แพร่สะพัดออกมาได้สร้างภาพจำและกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในทันที หลายคนตั้งคำถามว่านี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทหรือเป็นผลจากความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ หากเป็นอุบัติเหตุจริงก็สะท้อนถึงความอันตรายของพื้นที่ที่เต็มไปด้วยระเบิดที่หลงเหลือจากสงครามในอดีต แต่หากมีเงื่อนงำมากกว่านั้นก็อาจชี้ให้เห็นถึงการวางกับดักหรือการเคลื่อนไหวที่มีในทางการเมือง พื้นที่เนิน 350 มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์มานาน เนื่องจากเป็นพื้นที่สูงที่สามารถใช้สอดส่องความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่าย การที่มีเสียงระเบิดดังขึ้นที่นั่น จึงไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อผู้ที่ประสบเหตุโดยตรง แต่ยังมีผลกระทบต่อการวางกำลังและความมั่นคงในภาพรวม ทั้งสองฝ่ายต่างจับตามองและเพิ่มระดับการเตรียมพร้อมเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย ในเชิงประวัติศาสตร์พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเคยเป็นสมรภูมิที่เต็มไปด้วยกับระเบิด โดยเฉพาะช่วงสงครามกลางเมืองกัมพูชาและช่วงที่กองกำลังต่างๆเคลื่อนไหวในแนวชายแดนระเบิดที่ถูกฝังไว้นับหมื่นนับแสนนั้น หลายลูกยังคงหลงเหลืออยู่ในดิน แม้จะมีโครงการเก็บกู้ระเบิดจากองค์กรนานาชาติและการร่วมมือของทั้งสองประเทศ แต่ก็ยังมีเหตุการณ์การเหยียบระเบิดเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะการที่ทหารกัมพูชาถูกสงสัยว่าเหยียบกับระเบิดจนเกิดเหตุครั้งนี้ จึงสอดคล้องกับปัญหาที่ยืดเยื้อมานาน และยังสะท้อนถึงความเปราะบางของพื้นที่ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าหลังเสียงระเบิดดังขึ้น มีการเคลื่อนไหวของกำลังทหารทั้งสองฝ่ายในพื้นที่อย่างเข้มข้น กองทัพไทยได้ส่งหน่วยลาดตระเวนเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์ ขณะเดียวกันกัมพูชาก็ส่งกำลังเข้ามาใกล้พื้นที่เช่นกันทำให้เกิดบรรยากาศตึงเครียดที่อาจบานปลายเป็นการเผชิญหน้า แม้จะยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดว่ามีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บจำนวนเท่าใด แต่เพียงแค่คำว่าเสียงระเบิดที่เนิน 350 ก็เพียงพอที่จะสร้างแรงกดดันทั้งภายในประเทศและในระดับนานาชาติ สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ยิ่งน่าจับตาคือการรายงานข่าวที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วผ่านสื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดีย ภาพถ่ายและข้อความสั้นๆเกี่ยวกับเหตุระเบิดถูกแชร์ต่อกันอย่างต่อเนื่อง หลายเพจข่าวเลือกใช้ถ้อยคำดราม่า เช่น เขมรเหยียบบึ้งตัวเอง หรือเสียงระเบิดกลางเนิน จนทำให้สังคมเกิดความเข้าใจในทิศทางที่แตกต่างกัน บางคนเชื่อว่าเป็นความผิดพลาดของฝ่ายกัมพูชาเอง บางคนกลับสงสัยว่าอาจเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อโยนความผิดให้ฝ่ายตรงข้าม ความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผยจึงกลายเป็นพื้นที่ให้ข่าวลือเติบโตอย่างกว้างขวาง การวิเคราะห์ในมิติทางการเมืองระบุว่า หากเป็นจริงว่าทหารกัมพูชาเหยียบกับระเบิดจนเกิดเหตุ ฝ่ายกัมพูชาอาจใช้เหตุการณ์นี้เป็นข้ออ้างเพื่อกดดันไทยในเวทีระหว่างประเทศ โดยกล่าวหาว่าไทยยังคงวางกับระเบิดหรือไม่ยอมเคลียร์พื้นที่อย่างจริงจัง ขณะที่ไทยเองก็คงยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวยังเต็มไปด้วยกับระเบิดที่หลงเหลือจากอดีต ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งถูกวางใหม่ความแตกต่างในการตีความนี้เองที่จะเป็นชนวนการเถียงกันในระดับรัฐบาล สำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นสัญญาณเตือนถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิตประจำวัน แม้หลายหมู่บ้านจะพยายามกลับมาทำมาหากินหลังความสงบ แต่เสียงระเบิดเพียงครั้งเดียวก็สามารถทำให้ทุกอย่างกลับมาสู่ความหวาดกลัวอีกครั้ง เด็กๆที่เดินไปโรงเรียนอาจถูกสั่งให้หลีกเลี่ยงเส้นทางบางจุด ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าอาจต้องหยุดกิจกรรมชั่วคราว การค้าชายแดนที่เปราะบางอยู่แล้วอาจได้รับผลกระทบเพิ่มเติมจากความไม่มั่นใจนี้ ในมุมของทหารเหตุการณ์ที่เนิน 350 คือบทเรียนที่ตอกย้ำว่าพื้นที่นี้ยังคงเป็นเขตอันตราย การเคลื่อนไหวใดๆ จำเป็นต้องระมัดระวังและใช้กำลังทหารที่มีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบกับระเบิด ความพร้อมของหน่วยเก็บกู้ระเบิดจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ไทยเองเคยมีความร่วมมือกับหน่วยงานนานาชาติในการเก็บกู้ แต่การที่ยังมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นบ่อยครั้งบ่งชี้ว่าปัญหายังไม่ถูกแก้ไขอย่างเบ็ดเสร็จ เมื่อมองในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เหตุการณ์เล็กๆเช่นนี้อาจถูกขยายจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงที่ไทยและกัมพูชากำลังมีปัญหาความสัมพันธ์อยู่แล้ว การที่มีกำลังทหารจำนวนมากเผชิญหน้ากันตามแนวชายแดนทำให้ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย เช่นเสียงระเบิดจากกับดักที่เหลืออยู่ อาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นการโจมตีโดยตรง และนำไปสู่การตอบโต้ที่เกินควร หากไม่มีการสื่อสารที่โปร่งใสและตรงไปตรงมา สถานการณ์ก็พร้อมที่จะลุกลามในทันที อีกประเด็นที่ต้องไม่มองข้ามคือมิติทางสื่อมวลชน ภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นจากการรายงานข่าวมีอิทธิพลต่อความเข้าใจของประชาชนอย่างมาก หากเนื้อหาข่าวเน้นไปที่การกล่าวหาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็จะยิ่งสร้างความเกลียดชังและความไม่ไว้วางใจต่อกัน ในทางกลับกันหากสื่อเลือกที่จะรายงานเชิงสร้างสรรค์และนำเสนอข้อมูลที่สมดุล ก็อาจช่วยลดความตึงเครียดลงได้บ้าง แต่ในโลกแห่งการแข่งขันเพื่อเรียกยอดผู้ชมและยอดแชร์ สื่อมักเลือกเส้นทางแรกมากกว่า เสียงระเบิดที่เนิน 350 จึงไม่ใช่เพียงการสั่นสะเทือนในเชิงกายภาพ แต่ยังสั่นสะเทือนในเชิงการเมือง สังคมและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย ทุกฝ่ายต่างจับตาว่ารัฐบาลทั้งสองจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร จะเลือกใช้การเจรจาและการสื่อสารเพื่อป้องกันการบานปลาย หรือจะปล่อยให้ข่าวลือและการกล่าวหาทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้นไปอีก ในท้ายที่สุดความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ยังคงต้องการการพิสูจน์ แต่ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ที่มีการจัดฉาก ความสูญเสียที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นอีก การที่ทหารหรือประชาชนต้องตกเป็นเหยื่อของกับระเบิดที่หลงเหลืออยู่ คือบทเรียนที่ย้ำเตือนว่าภูมิภาคนี้ยังไม่อาจก้าวข้ามบาดแผลจากอดีตได้อย่างแท้จริง